สวัสดีครับ eFootball นะวันนี้เราจะมารีวิวเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับร่าง Goal Pusher นะครับ โอ้โห มีมาให้เปิดอาทิตย์นี้ครับ แต่ทั้งหมด สามสิบสาม กว่าตัวครับ โอ้โห มาเรามาลุ้นกันครับ ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ เรามาดูกันครับเออร์ลิงฮาแลนด์ตัวนี้จะโหดขนาดไหนครับร่าง Goal Pusher ครับ ตัดภาพมานี้ผมลง rank นะครับให้ดู โอ้โหจังหวะนี้เอ็มบัปเป้เลยโอ้จิ้มไปเมสซี่โอ้โหหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหบอลเริ่มจากฮาแลนด์นะครับลูกนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่แปดมานะครับทางนี้ตัดภาพมาไปไปเลียวเมสซี่หนึ่งสองกับฮาแลนด์ฮาแลนด์แตะมาจังหวะหนึ่งฮาแลนด์แปะมาทางซ้ายแล้วเอ็มบัปเป้ปั่นโอ้โหยังไม่ได้ครับสเตอร์ลิงเปิดเข้ามาโอ้โหยังไม่ได้ครับโอ้โหยังติดอยู่ ตัดภาพมาต่อครับนาทีที่สามเก้าจังหวะนี้ฮาแลนด์พลิกได้ฮาแลนด์ซัดโอ้โหปัดเอ็มบัปเป้ตามมาโอ้โหไม่เหลือครับสองประตูต่อศูนย์ครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ ครับดีแคนไลท์แล้วดีแคนไลท์โดนฉกแล้วครับดีแคนไลท์จังหวะนี้ให้มาฮาแลนด์ฮาแลนด์ให้มาเมสซี่เมสซี่คืนมาฮาแลนด์โอ้โห ประตูแรกมาจนได้ครับเออร์ลิงฮาแลนด์โอ้โหหลังจากชงให้เพื่อนมานานครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ดูครับ ตัดภาพมาที่ครึ่งสองครับมาไวๆกันเลยครับโอ้โห ซอนฮึงมินเปิดมาจังหวะนี้อาบาเป้มงยังไม่ได้ครับยังปัดได้ครับยานซาเมอร์ เดี๋ยวนี้เมสซี่เปิดมาจังหวะนี้เราโอ้โหเนมาเรียบร้อยครับโอ้โหไล่มาแล้วครับสามประตูต่อหนึ่ง น่าจะโดนลูกเขี่ยหรือเปล่าเมสซี่ให้มาฮาแลนด์ฮาแลนด์เห็นทางซ้ายบ้างให้มาสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงจะแปะคืนโอ้โหยังไม่ได้แล้วครับโอ้โห นิดเดียวครับโอ้โห และจังหวะต่อเนื่องเลยครับเมสซี่เปิดเข้ามาให้ฮาแลนด์โอ้โหยังไม่ได้ครับฮาแลนด์ลูกที่สองเขายังไม่มา จังหวะนี้ดีแคนไลท์พลิกมาให้ฮาแลนด์ยังไม่ได้ฮาแลนด์จิ้มมาจังหวะนี้ซัดด้วยหัวโอ้โหลูกที่สอง มาแล้วครับฮาแลนด์ โอ้โหแล้วจังหวะนี้เธอนี่โค้ชแปะมาทางหัวให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ให้มาที่เธอนี่โค้ชแปะฮาแลนด์แฮตทริกจนได้ แฮตทริกจนได้ครับผมโอ้โหเออร์ลิงฮาแลนด์ เราจะโดนลูกเขี่ยหรือเปล่าจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ตัดภาพมาเอ็มบัปเป้ซัดลงนี้โอ้โห ยังหลุดออกข้างไปครับ ตัดภาพมาจังหวะนี้ฮาแลนด์ให้มาเมสซี่แปะคืนมาฮาแลนด์กระชากมาแล้วซัดโอ้โห เอ้าจังหวะนี้ได้ฟาวย้อนหลังครับโอ้โหฮาแลนด์ จังหวะนี้เราจะกดไปที่ให้เจบิวนะครับให้นักเตะขยับ นักเตะขยับบ้างขยับหรือเปล่าเอาเห็นฮาแลนด์แล้วครับฮาแลนด์ว่างอยู่เมสซี่ให้ฮาแลนด์ซัดจังหวะเดียว first time shot เรียบร้อยครับประตูที่สี่ go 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 เออร์ลิงฮาแลนด์ โอ้โห แต่พามาท้ายเกมจังหวะนี้เรือมาซีให้ออกมาทางด้านโมเมซาลาแปะคืนมาให้บัปเป้กระชากหนึ่งทีโอ้โหแล้วซัดบอลโอ้โห คิเลียนเอ็มบัปเป้คมเหมือนกันแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเราจะโดนลูกเคลียร์ครับโอ้โหลูกเคลียร์ผมนี่มันใช้ได้บอลยิงครับโอ้โหสเตอร์ลิงเปิดมาฮาแลนด์โอ้โหไม่ได้ครับ หมดเวลาการแข่งขันไปที่เป็นที่เรียบร้อยครับผม เออร์ลิงฮาแลนด์ของเราวันนี้คนเดียวสี่ประตูครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับถ้าใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คลิป ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
كان في اختبار قوي.